สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันแบบชนิดพิเศษเลยนะ เพราะวันนี้พิมพ์จะมาทำนายโชคชะตาราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะได้รู้ว่าคุณจะโฟกัสไปทางด้านไหนสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้จะเป็นของคนลัคนาราศีมังกรอ่าหรือผู้ที่เกิดวันที่สิบห้ามกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะ ลัคนาราศีมังกรคุณต้องฟังให้ดีเลยนะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าเนี่ยนะ คุณจะมีชีวิตเป็นอะไรยังไงบ้าง ใครที่กำลังจะคิดวางแผนแล้วก็วันนี้มาฟังพิมพ์เลย แล้วคุณจะได้รู้ว่าเป้าหมายจะไปทางไหน จะลุยทางไหน และไอ้สิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย มันตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้าที่เดินนำหน้าเราไปหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วเราก็ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะอืมนะ ถ้าพี่มังกรทราบลัคนาให้พี่ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลย จะได้แม่นยำมากๆ แต่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนลัคนาราศีมังกรผมต้องบอกว่าเริ่มจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เลยค่ะ วันที่ดาวพระเสาร์อ๋อเดินหน้าเข้าไปสู่เรือนสหัชชะของคุณพี่ คุณพี่เองเนี่ยนะพิมต้องบอกว่ามีดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน อ๋อทีนี้เสาเนี่ยนะไปเป็นสามแก่ลัคนา ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วเจ้าบ้านสหัชชะก็ไปอยู่อริ ใครที่มีเขาเรียกว่าการติดต่อเจรจากับต่างประเทศอ๋อหรือสหัชชะใหม่ๆ หรือคนที่เรียกได้เลยว่าเพิ่งรู้จักกันอ่าเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลาห่วงเวลาตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงจังหวะประมาณนี้คุณจะได้มีการติดต่อกับชาวต่างประเทศนะ คุณจะได้มีการติดต่อกับคนหน้าใหม่เข้ามา หรือใครที่หายจากคุณไปนานๆเนี่ย เขาก็จะรีเริ่มกลับมา เช่นลูกค้า หรือจะเป็นสังคมเก่าๆที่คุณต้องรู้ว่าเออเนี่ยเขาเคยจากหายไปจากฉันในช่วงชีวิตหนึ่งนะ ปีนี้เขาจะมีการกลับมาพบปะเจอคุณ แล้วใครที่คิดจะไปคุยเจรจาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องอริ ก็คือปัญหาเก่าๆ หรือปัญหาทางด้านสถาบันการเงิน อะไรก็แล้วแต่เริ่มตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปคุณสามารถเจรจาได้เลยนะ แล้วก็มีไทม์ไลน์จนถึงประมาณช่วงพฤษภาคม ให้คุณรู้ไว้เลยว่าพอพระเสาร์เดินหน้าเนี่ยนะ จังหวะพฤหัสบดีอยู่ในเรือนอริ แต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้คุณมีความสำเร็จตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมเลยอ๋อ อันนี้คือจังหวะแรกของครึ่งปีแรกแล้วหลังจากสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าเข้ามาเล็งลัคนาคุณส่งผลทำให้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะคุณจะมีเขาเรียกว่าสิ่งดีๆจากพระฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดบอกได้เลยว่ามหาเนี่ยคือความยิ่งใหญ่เอออุดก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกเล็งลัคนาคุณดาวพฤหัสบดีมาส่งแสงในที่นี้สัมพันธ์กับเรือนศาสตร์ช้าฉะนั้นช่วงครึ่งปีหลังคุณต้องรู้ไว้เลยว่าที่คุณเจรจาไว้ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครึ่งปีหลังอาจจะมีความสำเร็จจะมีการต่อยอดจะมีการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในรูปแบบของการเจรจาที่มาจากช่วงครึ่งปีแรกเออถ้าใครคิดจะเจรจาอะไรแล้วก็เปิดปีใหม่มาพยายามติดต่อบอกเขาเลยว่าเราต้องการคุยกับคุณนะเราต้องการเจรจานะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นแล้วก็ราบเรียบมิหนำซ้ำในช่วงครึ่งปีหลังแถมให้อีกนิดนึงเลยนะจังหวะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยจังหวะนี้คุณเองจะรู้เลยว่าเออครึ่งปีหลังถ้าคุณจะขายทรัพย์สินเออมีเกณฑ์อยากขายทรัพย์สินออกมีเกณฑ์อยากปล่อยเช่ามีเกณฑ์อยากทำอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันไม่ก่อเกิดรายได้มานานเพราะวินาศเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจากความเสียหายของคุณเช่นคุณมีบ้านและติดประกาศขายมาแล้วหลายปีช่วงจังหวะขายไม่ได้สักทีช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่พระฤหัสส่องแสงเล็งลัคนาคุณทำให้คุณจะรู้เลยว่าจะมีการติดต่อการซื้อการขายการทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันค้างค้างมานานหรือคุณเองมีการเขาเรียกว่าทำอะไรในรูปแบบที่ก่อเกิดรายได้จากความเสียหายเก่าๆของคุณในช่วงเวลาครึ่งปีหลังคุณต้องพยายามจัดหาหรือพยายามคิดหรือพยายามวางแผนไว้ล่วงหน้าบางคนไม่ถนัดทางด้านการขายก็ติดต่อเลยคุณติดต่อในหน้าติดต่อการตลาดติดต่อในลักษณะที่ว่าให้คนมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เขามาช่วยเหลือคุณตรงนี้ก็เป็นไปได้อ๋อพฤหัสจะอยู่ตำแหน่งเนี้ยอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบตุลาอ่าแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบตุลาดาวพฤหัสบดีก็เดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะจังหวะนี้นะวินาศมรณะคุณมีการจบบางสิ่งอ่าที่คุณค้างคามานานวินาศลบกับลบเนี่ยเป็นบวกแน่นอนแล้วพระฤหัสมาอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์เนี่ยนะเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยมาช่วยเหลือในเรื่องที่เกี่ยวกับการจบการจากการลาบางคนมรณะหมายถึงการย้ายถิ่นฐานการโยกปรับเปลี่ยนบางคนมีการย้ายงานในช่วงปลายปีก็คือหลังจากช่วง ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวะนี้ใครหลายๆคนเนี่ยจะต้องวางแผนเลยนะว่าเออช่วงกลางปีนะฉันจะต้องทำไอ้นี่ไอ้นี่นี่แล้วพอปลายปีเนี่ยฉันจะต้องมีการวางแผนในเรื่องการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือปรับเปลี่ยนเรื่องงานบางคนมีการวางแผนในเรื่องการซ่อมบ้านอ่าก็เป็นไปได้เพราะว่าในจังหวะวินาศมรณะก็คือการแก้ปัญหาสิ่งที่เราค้างค้างมานานหรือบางคนมีปัญหาคู่กรณีคู่วิวาทะหรืออะไรกับใครก็แล้วแต่ อดใจรอนิดหนึ่งช่วงปลายปีเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้จบอ่าถ้าถามว่าเรื่องยุ่งยากที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดจะจบเมื่อไหร่คำตอบก็มีอยู่ในช่วง ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปที่ดาวพฤหัสจะเดินแบบนี้อ่านะคะแล้วมาต่อกันเลยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเลยค่ะวันนี้คือดาวพระราหูนะเดินเข้ามาทับตัวคุณได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยแล้วพระราหูเนี่ยพิมพ์ต้องบอกว่าเขาอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน เจ็ดหนึ่ง เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูเนี่ยนะเป็นดาวอะไรเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณแล้วพระราหูมาทับตัวคุณในช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะอยู่ไป สิบแปด เดือนเนี่ยทำให้คุณรู้เลยว่าคุณจะมีดีในเรื่องการเงินคุณจะมีดีในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการหารายได้เพราะฉะนั้นช่วงปลายปี หกสิบเก้า เนี่ยการเงินจะคล่องตัวมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มโฟลว์มากขึ้นสืบเนื่องมาจากช่วงก่อนที่เราคุยกันว่ามีการขายทรัพย์สินออกไปขายสิ่งที่เป็นความเสียหายเป็นสิ่งที่มันไม่ก่อเกิดรายได้หรือทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาช่วงพฤศจิกายนก็เป็นช่วงที่อะไรรายได้เริ่มเข้ามาแล้วคุณรู้สึกแล้วช่วงนี้เป็นช่วงแพรวพราวของคุณมากจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณวางแผนตาม skill ของดวงดาวที่เดินย้ายเนี่ยนะคุณจะมีความสำเร็จพิมพ์ต้องเสริมนิดนึงว่าคุณพี่มังกรรู้ไหมว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าเรารู้ว่าไทม์ไลน์หลักของเราเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนในปีนั้นอ่าอย่างเช่นปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะเป็นปีที่คุณต้องรู้ไว้เลยว่าคุณจะมีในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการเจรจาหรือในเรื่องของการขุดคุยในปัญหาเก่าๆขึ้นมาเพื่อที่จะจบอ่าเพื่อที่จะลบล้างออกไปในชีวิตเพราะพระเสาร์เนี่ยพอเขาเดินไปเป็นสามเนี่ยไปอยู่ในเรือนศาสตร์ชะมันเหมือนการเคลียร์ด้วยนะแล้วเขาอยู่สองปีครึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าเนี่ยพอพระเสาร์เดินหน้าปุ๊บตัวคุณก็จะต้องเดินหน้านะไปเคลียร์ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ก่อเกิดประโยชน์ให้กับชีวิตสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณทำแล้วยังติดค้างบางคนเรียนอยู่อ่าก็รู้สึกว่าเรียนเรียนหยุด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 เรียนเรียนเพราะว่าต้องพักทำงานก่อนอะไรก่อนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณก็ต้องกลับไปสะสางในเรื่องการเรียนเพื่อให้มันจบอ่าในจังหวะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณพี่มังกรเนี่ยนะพิมพ์ก็สรุปเลยว่าเป็นปีที่ลัคนาราศีมังกรจะต้องมีการทำในชนิดที่ว่าเคลียร์ของเก่าเพื่อที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ในช่วงปลายปีที่พระราหูจะมาทับลัคนาจังหวะชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานี้จะเป็นอะไรสำหรับการเคลียร์ยังไม่มีสิ่งใหม่มาเพิ่มเติมเท่าไหร่แต่จะเป็นการเคลียร์เคลียร์เพื่อก่อเกิดรายได้เคลียร์เพื่อก่อเกิดข่าวดีสิ่งดีเกิดขึ้นก่อนเราอย่าเพิ่งขยับโยกไปไกลเออเราต้องเอาจังหวะใกล้ๆก่อนในช่วงเวลานี้เป้าหมายของคุณคือเคลียร์ของเก่าเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ แล้วคุณก็โฟกัสไปเลยว่าสิ่งเก่าๆที่ไม่ก่อเกิดรายได้อะไรบ้างฉันซื้อคอนโดเนี่ยนะไม่มีคนเช่าเลยทุกวันนี้ฉันต้องทำงานมาผ่อนคอนโดหรือฉันมีที่ดินอยู่ในเวลานี้ฉันต้องเสียภาษีทุกปีทุกปีทุกปีฉันต้องทำให้มันก่อเกิดรายได้อะไรก็แล้วแต่ที่ฉันรู้สึกว่าครอบครองแล้วไม่ก่อเกิดรายได้ตอนนี้คุณพี่มังกรต้องเริ่มคิดแล้วแล้วพยายามพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะออกมาว่าคุณจะไปในทิศทางไหนสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเป็นปีม้าไฟที่พิมพ์ต้องบอกว่าทุกอย่างจะมีการคิดเร็วทำเร็วถ้าเรามีการวางแผนตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปคุณจะรู้เลยว่าเอ้ยปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคงแล้วก็แน่นอนคือทุกอย่างไม่ต้องลุ้นน่ะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าวางแผนแล้วมันไม่ต้องลุ้นนะมันเข้าตามแผนโป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ยคือความสมหวังชนิดสมบูรณ์แบบ คุณพี่มังกรจะได้รับในช่วงปีหน้าเพราะเป็นปีที่ดาวประจำตัวของคุณพี่มีการเดินหน้าสองปีครึ่งเดินหน้าครั้งหนึ่งอ่าพิมพ์ฝากไว้เลยนะสำหรับปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิมพ์ก็จะมีรายเดือนรายเดือนรายเดือนเนี่ยมาให้คุณพี่ได้ดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยดวงดาวจะเดินยังไงแต่อันนี้จะเป็นคลิปครอบคลุมของรายปีก่อนว่าปีหน้าเราควรโฟกัสไปในเรื่องแบบไหนนะบางคนที่มีหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วเนี่ยพิมพ์ก็จะไม่พูดเยอะอ่าก็คือหนังสือเข็มทิศดวงชะตานั่นเองเพราะในหนังสือเนี่ย จะบอกเลยว่าดาวอะไรจะย้ายอะไรจะกระทบกับพื้นดวงในของคุณพี่แล้วจะเป็นอย่างไรจังหวะไหนควรลุกจังหวะไหนควรรับจังหวะไหนควรชะลอจังหวะไหนควรลุยอ่าแล้วเราควรจะโฟกัสเรื่องไหนในแต่ละเดือนคุณจะไม่ผิดหวังเลยถ้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามาเลยตามนี้เลยยังยืนยันราคาเดิมแน่นอนพร้อมพิเศษดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์จักรราศีคนนี้ด้วยนะอ๋ออันนี้จะเป็นไทม์ไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิมพ์กลางให้ดูเลยนะว่าจังหวะดาวใหญ่ที่ย้ายที่ย้ายที่ย้ายเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรบ้างเรื่องไหนที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องที่เราคุยกันยังไม่ต้องไปโฟกัสนะคะมันจะทำให้คุณจะต้องลดขั้นตอนลงไปนิดนึงเพราะว่าถ้าคนเราโฟกัสทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งเหยิงแล้วมีหนำซ้ำการโฟกัสต้องโฟกัสเฉพาะเรื่องที่จำเป็นโฟกัสเฉพาะเรื่องที่เราจะประสบความสำเร็จก่อนแล้วคุณจะได้รับชัยชนะในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาแล้วอย่าลืมโฟกัสในเรื่องที่คุณควรโฟกัสแล้วคุณจะไม่มีปัญหาในชีวิตอีกเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ